กฎข้อที่ แปดสิบห้า วางตัวให้สมกับที่เป็นลูก แม้ตอนนี้คุณจะเติบใหญ่ ไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นเด็กเหมือนแต่ก่อน หรือต่อให้คุณขับรถพาพ่อกับแม่ไปช้อปปิ้ง และเอารถไปจอดในที่จอดเฉพาะผู้ปกครองและเด็กไม่ได้แล้ว เพราะคนที่เดินผ่านไปมาแถวนั้นจะมองด้วยท่าทีแปลกๆ แต่ยังไงคุณก็เป็นเด็กในสายตาของพ่อแม่อยู่ดี ที่ถูกอาจจะต้องพูดว่า คุณยังเป็นเด็กไปจนกว่าพ่อแม่จะลาโลก และคุณเลื่อนขั้นขึ้นมาแทนพวกเขานั่นแหละ แต่ในระหว่างนี้ คุณก็ต้องมีความรับผิดชอบ มีหน้าที่ในฐานะนักเล่นกฎ ที่จะต้องสุภาพอ่อนน้อม เข้าอกเข้าใจ อดทนอดกลั้น เชื่อฟังและปฏิบัติตามพ่อแม่ค่ะ แม้พ่อแม่จะชอบขัดใจให้คุณโกรธ คุณก็ต้องไม่แสดงทีท่า หรือทำหน้าตาหงุดหงิด เพราะจากนี้เป็นต้นไป นักเล่นกฎอย่างคุณ มีบทบาทที่จะต้อง ประพฤติตัวให้คนอื่นว่าไม่ได้ ดูแลเอาใจใส่ในยามที่ท่านต้องการตัว หรือมีความจำเป็น ปลีกตัวออกมาในยามที่พ่อแม่ต้องการ ฟังพ่อแม่บ่นแต่โดยดี ไม่มีการหงุดหงิดใส่ หรือถอนหายใจประชด เห็นคุณค่าของการผ่านร้อนผ่านหนาวมามากของพ่อแม่ ซึ่งประสบการณ์บางอย่างก็นำมาใช้กับคุณได้ ถ้าคุณทำเป็นหูทวนลม หรือส่ายหน้าปฏิเสธสิ่งที่พ่อแม่พูดอยู่ลูกเดียว ก็จะเป็นการใกล้เกลือกินด่างเสียมากกว่า ถึงคุณจะไปเยี่ยมเยียน เขียนจดหมาย หรือติดต่อสื่อสารกับท่านบ่อยเกินบ่อยแค่ไหน ก็อาจจะยังไม่บ่อยเท่าที่ท่านอยากให้บ่อย อย่าต่อว่าพ่อแม่ต่อหน้าลูกๆของคุณ แต่ต้องบอกลูกของคุณว่า พวกท่านเป็นปู่ย่าตายายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แสดงความยินดีเวลาพ่อแม่มาพักที่บ้าน และยินดีให้พ่อแม่ยึดรีโมทดูทีวีรายการไหนก็ได้ที่ชอบ โดยคุณไม่บ่นสักคำ แล้วเหตุผลที่คุณต้องทำถึงขนาดนี้ ก็เพราะพวกท่านเป็นผู้ให้กำเนิดเลี้ยงดูคุณขึ้นมา แม้อาจไม่ดีเท่าไรในสายตาคุณ แต่คุณก็ยินดีให้อภัยพวกท่านทุกเรื่อง อ่านกฎข้อที่ เจ็ดสิบหก และพร้อมตอบแทนกลับด้วยความดี ที่คุณก็ทำอยู่แล้วล่ะใช่ไหม พ่อแม่เป็นบุคคลที่คู่ควรแก่การปรนนิบัติดูแลเอาใจใส่ ในยามที่พวกท่านแก่เฒ่า คุณต้องตั้งอกตั้งใจรับฟังเรื่องที่พวกท่านพูด เพราะพ่อแม่ก็คือคนเลี้ยงดูคุณมา และอาจกำลังเลี้ยงดูลูกของคุณอยู่ พวกท่านยังเป็นได้อีกสารพัด ทั้งคนดูแลบ้าน หรือแม้กระทั่งแม่ครัวฝีมือดี และที่สำคัญคือ บริการฟรีไม่คิดค่าตัว คุณมีหน้าที่ต้องสุภาพอ่อนน้อม เข้าอกเข้าใจ อดทนอดกลั้น เชื่อฟัง และปฏิบัติตามพ่อแม่ค่ะ